สวัสดีค่ะ เรามาพบเจอกันอีกแล้วนะคะ แม่จ๋าช่องแม่บีเอนจอยค่ะแม่ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่น้องแก้วรีวิวสินค้านะคะ คุณแม่จ๋ามาพร้อมกับงานสวยๆ งานเก๋ๆ EP 182 แล้วค่ะแม่ งานผ้าสลาฟนะคะ ตัวนี้เนื้อผ้าของเขามันจะเป็นแบบมีความเป็นร่องในเนื้อผ้านะคะ แม่หนูให้ดูก่อน อก 42 นิ้วปกติแล้วงานเรสนะคะ แม่จ๋าหนูจะมีแค่อก 46 48 50 แบบนี้ วันนี้ได้มีโอกาสนะคะ ได้หางานอก 42 ค่ะ มาให้กับแม่ๆสาวๆไซส์กลางนะคะ แม่จ๋าอก 42 แล้วก็ความยาว 44 กระเป๋าสองข้างซ้ายขวากันไปเลยแล้วหน้าเนี้ยแม่เป็นหน้าร้อน แล้วจะเข้าสู่เทศกาลงานวันสงกรานต์กันค่ะแม่นะคะ ก็ใส่ลายดอกสวยๆกันไปเลย สีสันเป็นสีสันที่เราแบบมองแล้วอ่ะแม่มันทำให้เราสดชื่น มันทำให้อากาศที่ร้อนๆอบอ้าว มันก็จะทำให้เราดูเย็นแล้วก็สบายหูสบายตาขึ้นค่ะแม่ ราคา 279 บาท เป็นงานแขนยาวค่ะ ปลายแขนนะคะ ตัวนี้จะเป็นงานปลายแขนติดกระดุม รุ่นตัวยาวเลยแม่ความยาว 44 นิ้วนะแม่นะ ลูกสูง 155 ใส่แล้วน่องเลยนะ คอเชิ้ตกระดุมผ่าหน้าค่ะแม่จ๋า มีลวดลายมาเสิร์ฟให้กับคุณแม่ทั้งหมด 5 ลายผ้ากันไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสีกันเลยค่ะแม่ สีแรกนะคะ ตัวนี้แม่แจ้งกับน้องแอดมินนะแม่นะ ว่าสีเขียวค่ะ สีเขียวสวยมาก นี่ ถามว่าเนื้อผ้าร่องเป็นแบบไหนนี่แม่เป็นเนื้อผ้าสลับมีความนิ่มมีความฟูซักสะบัดตากใส่ โดยที่เราไม่ต้องรีด แต่ด้วยความเป็นร่องเนี่ยแม่เขาจะมีความเป็นเนื้อร่องแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้สีเขียวแจ้งกับแอดมินได้เลยนะคะ ว่าสีเขียวค่ะ ต่อด้วยเลยนะคะ แม่จ๋าตัวนี้ สีฟ้า สีฟ้าก็สวย เรียบหรูดูดีมากๆเลยนะคะ ตัวนี้สีฟ้าค่ะแม่ งานแขนยาวปลายแขนติดกระดุมค่ะแม่จ๋าสีฟ้าก็น่ารัก ต่อด้วยเลยนะคะ แม่จ๋าจะมีสีส้ม สีส้มก็จะออกเป็นโทนส้มเหลืองๆส้มแบบนี้เลย ขอเรียกว่าสีส้มแล้วกันนะแม่นะ นี่ เวลาชุดแบบนี้สีสันแบบนี้ใส่ถ่ายรูปแม่ใส่เป็นแก๊งใส่เป็นธีมใส่เป็นทีม แชะถ่ายรูปออกมานะคะ รับรองขึ้นกล้องสวยสุดๆกันไปเลยค่ะ ตัวนี้สีส้ม ต่อด้วยเลยนะคะ แม่จ๋าจะมีสีชมพูอ่ะดูจากตัวที่ลูกใส่ก็ได้ ตัวนี้ลูกขออนุญาตเรียกสีชมพูค่ะแม่ ไม่ติดสะโพกมีกระเป๋าเป็นรุ่นตัวยาว คอเชิ้ตกระดุมผ่าหน้า แล้วก็จะอยู่ที่ประมาณน่องด้วยนะคะ ตัวนี้สีชมพูค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งสีตัวนี้สีม่วง ตัวนี้สีม่วงกันเลยนะคะ แม่จ๋าสวยๆเก๋ๆน่ารักกันแบบนี้ รอบอก 42 นิ้วนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 5 ลายผ้าด้วยกันค่ะแม่ เดี๋ยวหนูจะทวนสีย้ำให้แม่อีกหนึ่งรอบนะ ก็จะมีสีเขียว จะมีสีฟ้า จะมีสีส้มค่ะ ต่อด้วยเลยนะคะ สีชมพูคือตัวที่ลูกใส่แล้วก็ตามด้วยสีม่วง แม่อยากได้สีไหนแม่อยากได้สีอะไรค่ะ ยกหูโทรศัพท์ขึ้นมาเบอร์โทรอยู่ตรงนี้นะแม่นะ แจ้งน้องแอดมินได้เลยค่ะว่า สนใจ EP 182 ที่น้องแก้วรีวิว แล้วตามด้วยสี ใครที่อยู่ Line @ ดันเข้าไปเลยค่ะ คุณแม่จ๋าทาง Line แอดนะคะว่าติ๊กสีเลยก็ได้แม่สีไหนสีไหนสั่งเข้าใน Line แอดได้เลยนะคะ แม่จ๋าร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะแม่ ก็ง่ายๆแบบนี้ในการสั่งซื้อสินค้าของช่องแม่บีเอนจอยค่ะแม่จ๋าแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ลูกลงคลิปในทุกๆวันเจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีจ้า